อยู่ด้วยกันแบบนี้ฮะกับ Mellow Living Your Pop นะครับแล้วก็ชั่วโมงนี้เป็นอีกหนึ่งชั่วโมงนะฮะที่เราจะได้พูดคุยกับอีกเด็กหนึ่งหนุ่มนะฮะศิลปินชาวแรปนะครับต้องบอกว่าเป็นสายแรปเปอร์ด้วยที่มีความฝันทางด้านการร้องการแรปนะครับแล้วตอนนี้ปล่อยเพลงออกมาอย่างเพลง Good Boy นะฮะกระแสดีมากๆนะฮะ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านวิวเขาอยู่กับเราแล้วฮะน้อง KJ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่เสียงละมุนด้วย KJ เดี๋ยวทักทายแฟนๆ Mellow Pop หน่อยฮะเชิญครับน้อง KJ
ก็สวัสดีครับ สวัสดี Mellow Pop นะครับ ผม KJ จาก Noble Music ครับผม
อืมนี่เป็น เอ เค เอ ของเราเลย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วจริงๆแล้วถ้าเกิดไม่ เอ เค เอ เรียกว่า KJ มีชื่อเล่นว่าอะไรครับ
อ่าผมชื่อเล่นจริงๆ ชื่อว่ากายนะครับ แต่ว่า เคเจ
อ่า
เนี่ยมาจากชื่อจริงแล้วก็นามสกุลครับผมก็คือกิติพงษ์ใจห้าว
อืม
เป็น K แล้วก็ J
อืม กิติพงษ์ใจห้าวกายหลายๆคนรู้จักในนาม KJ
KJ ใช่ครับ
นะฮะกับหนุ่ม Good Boy ของเราซึ่งตอนนี้เพลงนี้ต้อง <laughs> ต้องบอกว่าเฮ้ยกระกระแสแรงมากแฟนๆของ Mellow Living Your Pop ใครที่อยู่ในแฟนเพจของเราตอนนี้นะครับกดไลค์กด love ส่งดาวมาได้นะใครส่งดาวมาเดี๋ยวรบกวนทีมงานแอดมินส่งให้พี่โด่งด้วยก็แล้วกันนะครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหนุ่มคนนี้ดีกว่าอ่า
ครับผม
นะฮะที่เป็นอ่าเราชื่นชอบการแรปการร้องมาแต่ว่าจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยเราฝันอยากจะเป็นอะไรครับน้อง
ครับ
KJ
เอ่อจุดเริ่มต้นนะครับตอนช่วงประถมเด็กๆเลยนะครับ
อืม อืมอืมอืม
ผมก็ร้องเพลงแนวลูกทุ่งนะครับ เพราะว่า
โอ้
ใช่ใช่ผมมาจากลูกทุ่งมาก่อน
โอ้เออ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 
ใช่ครับ ก็คือตอนเด็กเนี่ยอยู่กับตากับยายที่จังหวัดสตูลผมเกิดสตูลนะครับผม
ครับ อืมภาคใต้
ภาคใต้ใช่ครับเกิดสตูลอยู่กับคุณตาคุณยายแล้วก็อ่าก็โดนปลูกฝังฟังเพลงลูกทุ่งอะไรอย่างนี้
อือฮึ ครับ เพราะอุยตายตายเปิดแนวลูกทุ่งแล้วก็อินไปกับเขาเออเออเออ
ใช่ใช่แล้วก็อินด้วยแล้วก็ร้องด้วยเพราะว่าเราชอบร้องแต่สามขวบประมาณนั้นได้ครับแล้วก็
อืมอืมคือรู้ว่ารู้ตัวเองว่าชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็ก
ผมตอนนั้นก็ไม่ไม่คิดว่าตัวเองน่าจะน่าจะยังไม่รู้ตัวเองน่าจะไม่รู้แต่ว่าแค่อยากร้องเพลงร้องบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยครับตอนเด็กเราแค่อยากร้องเฉยๆร้องตามแผ่นบ้างอะไรบ้างสมัยนั้นก็จะมีซีดี
ๆอืมอืมอืม อืม อืม เออเออพี่นึกออกเป็นโหทันฟังซีดีด้วย
ใช่ใช่ครับใช่
เปิดลูกทุ่งแผ่นซีดีกับคุณยายนั่งฟังกับคุณตา
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้เดี๋ยวพี่ถามนิดนึงถ้าเกิดเราฟังลูกทุ่งนะคุณผู้ฟังอะมันก็จะมีสำเนียงของการร้องแบบสไตล์ลูกทุ่งอยู่หรือเปล่า
ครับ อ่าก็อ่าเดี๋ยวจะไปถึงจุดเปลี่ยนแล้วกันนะครับเพราะว่า
เออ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 
ผมก็แข่งลูกทุ่งตอนประถมได้แข่งขันลูกทุ่งเรื่อย
อืมคือผ่านเวทีประกวดอะลูกทุ่งอะไรอย่างงี้อือฮึอือฮึ
ๆใช่ครับประกวดลูกทุ่งครับผมใช่ก็อาจจะมีได้รางวัลที่หนึ่งบ้างที่สองบ้างอะไรก็ปะปนกันไปนะครับ
อา อา
แล้วพอเข้ามัธยมเนี่ยผมย้ายมาอยู่กับคุณแม่
ครับ
ที่สงขลา
ย้ายมาอยู่สงขลาอืมแล้วไงต่อ
ใช่ครับมาอยู่สงขลาแล้วก็ได้เข้าวงดนตรีอ่าลูกทุ่งก่อนวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียน
อืม อืมเริ่มจากลูกทุ่งเลยเฮ้ยนี่เหมือนเส้นทางนักร้องหลายๆคนเลยนะที่เขาจะเริ่มจากแบบ
โรงเรียนมหาวชิราวุธใช่ครับ
เพลงลูกทุ่งก่อน นนทนนท์อย่างเงี้ย สมัยก่อนก็ลูกทุ่งร้องลูกทุ่งมาก่อน แล้วมาสงขลาแล้วยังไงต่อครับเออ
ครับพอได้อยู่วงลูกทุ่งเนี่ยก็ได้เห็นว่าพวกนักดนตรีเนี่ยเขามาจากวงดนตรีสากลกัน
ครับผม
ผมก็เริ่มอยากรู้แล้วว่าดนตรีสากลเป็นยังไง
อืมอืม
ก็เลยลองไปออดิชั่นดูอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
แล้วก็ได้เข้าไปอยู่ในวงดนตรีสากลจริงๆแต่ว่าก็ยังเป็นน้องเล็กอยู่เราก็ร้องลูกทุ่งด้วยสำเนียงเราก็ไม่ดีผม
อื ม อืม สำเนียงมันจะติด
ติด
ความเป็นลูกทุ่งอยู่เออเออ
อ่าใช่ใช่ผมก็เลยต้องรีบเหมือนกับพัฒนา skill ตัวเองครับเพราะว่ารุ่นพี่เนี่ยเขาก็จะพยายามกดดันเรา
ครับ อืม
เพราะว่าเหมือนกับเป็นการส่งไม้ต่อว่าเดี๋ยวพอฉันจบแล้วเธอต้องร้องต่อนะถ้าเธอร้องไม่ดีฉันจะด่าเธออะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs>
<laughs> เหมือนต้องส่งไม้ต่อให้กับเรา
ถูกต้องครับ
เราเหมือนต้องรับหน้าที่ต่อจากรุ่นพี่มา
ใช่
อ๋อ แล้วไอ้ตอนอยู่ในในไปเข้าวงกับเขาเนี่ย พี่ถามนิดนึงว่าตอนนั้นต้องเล่นเครื่องดนตรีอะไรด้วยไหมครับ
ครับ ตอนนั้นเนี่ยเล่นไม่เป็นเลยสักชิ้นตอนมหนึ่ง
อ๋อ ตอนจุดเริ่มต้นคือไม่แตะ
ไม่แตะเลย
กีตงกีตาร์อะไรไม่ได้เลยอืม
ใช่ครับ
แล้วไงต่อ
แต่ผมก็เห็นว่ารุ่นพี่เนี่ยเล่นกันก็เลยชอบก็เลยต้องแบบว่าแอบอยู่ในวง
อืม อา
เป็นคนสุดท้าย
เออ <laughs> ครับ
พอดึกๆทุกคนกลับบ้านหมดแล้วว่าประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ยแม่ก็เริ่มโทรตามให้กลับบ้านเราก็ไม่ยอมกลับเราก็ยังอยู่ในวงเพื่อที่จะได้เล่นเครื่องดนตรีทุกชิ้น
เออ แอบ โอ้โฮ
<chuckles> ใช่ครับ
เฮ้ย นี่มันคือเด็กความฝันเลยนะ คือรอทุกคนกลับก่อน
ใช่
แม่โทรตามไม่ได้ไปไหนหรอกครับแม่ครับแต่คืออยากจะลองเล่นดนตรีทุกชิ้นที่อยู่ในห้องนั้น
ครับ อยู่ ใช่ใช่ ดู YouTube แล้วก็หัดเฮ้ยทำตามเขาอะไรอย่างงี้
เฮ้ย
หัดจนเล่นได้ทุกชิ้น
เฮ้ย KJ คุณเจ๋งมากจริงๆเว้ย คุณเจ๋งมาก
<chuckles>
อย่างนี้พี่ลองถามนิดนึง เครื่องดนตรีชิ้นแรกในชีวิตของ KJ ที่ KJ เล่นได้ เอา
อ่าชิ้นแรกเลยเนี่ยก็ถ้าตอนเด็กๆตอนประถมเนี่ยเริ่มหัดอูคูเลเล่ก่อนแต่ยังไม่เก่ง
อืม อืม
แล้วก็ไปหัดกีตาร์ก็ไม่ชอบเจ็บนิ้วตอนประถม
อืม โหมันจะมันเล่นเล่นแล้วมันจะเจ็บนิ้วนะเออพี่นึกว่าไง
อ่า เจ็บนิ้ว จนกระทั่งมามัธยมเนี่ยเล่นเป็นจริงๆเลยชิ้นแรกก็คือเปียโนครับ
เปียโน
ใช่
เริ่มต้นจาก อ่า หยิบอูคูเลเล่ มากีตาร์
ใช่
แต่ยัง ยัง ยัง ยังรู้สึก เอ้ย ยัง ยังไม่ใช่พี่โด่ง
ยังไม่ใช่ <chuckles>
ข้ามมาเปียโนรู้สึกว่า เฮ้ย อันนี้แหละ
ใช่ครับ
เราเล่นได้จริงๆ เราเล่นเป็นจริงๆ
ใช่
เปียโนนี่ฝึกยากไหมตอนที่เราต้องเรียนเองด้วยใช่ไหม YouTube ด้วย
ครับผมใช่ใช่ผมก็
มันยากไหมครับ
ก็นั่งจดวิธีการเล่นลงในสมุดเรียน
อืม
แล้วพอนั่งอยู่ในคาบเรียนเราก็ไม่ฟังครู
อื
เราก็นั่งกด <chuckles> นั่งกดนิ้วกับโต๊ะเรียนเรา
ม อือ ๆ ๆ ๆ อืม ๆ
แล้วพอกลับไปที่ห้องซ้อมพอทุกคนกลับหมดแล้วก็ไปซ้อมที่เราซ้อมมาทั้งวันเนี่ย
ครับ
ในเปียโนอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
ก็วนอย่างนั้นประมาณสองสามเดือนครับก็เริ่มก็เล่นเล่นเป็นแล้ว
รเริ่มพัฒนา เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย ดนตรีชิ้นนี้แหละที่ฉันเล่นได้เป็นชิ้นแรก
ใช่ครับใช่ใช่
เฮ้ย อย่างงี้แสดงว่านะครับ การเล่นเปียโน หรือถ้าเกิดเราสนใจอะไรสักอย่างหนึ่ง มันสามารถฝึกเองได้จริง
ครับ
ๆ โดยที่แบบบางที บาง บางทีบางคนเขาจะต้องไปหาสถาบัน หาโรงเรียนเรียนเปียโนเนี่ย
ครับผม
แต่จริง ๆ แล้วถ้าเกิดเรารักมันจริง ๆ อย่าง KJ ทำเนี่ย มันทำได้เลยใช่ไหมครับ?
อ่ะผมคิดว่านะ
อืม ๆ
ทำได้ใช่
ทำได้เลย
ใช่
โอ้โฮ นี่คือความฝันของเขานะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เริ่มสนใจการมาเป็น Rapper นักร้องได้ยังไงครับ KJ ครับ
ก็ ผมเนี่ยเริ่มเริ่มเข้าใจดนตรีมากขึ้นเริ่มรู้เรื่องดนตรีมากขึ้น
เออหลังจาก เริ่มเล่นดนตรีอือฮึ
ใช่ก็ฟังเพลงมากขึ้นฟังย้อนไปฟังแบบไมเคิลแจ็คสัน
โอ้ ตึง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 
ฟัง
วู้ ตึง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 จับเป้าปุ๊บปั๊บเฮ้ยโห
อ่ะยาอย่าวู้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะใช่ฮะ
พี่เกิดทันยุคนั้น
<laughs>
Moonwalker
ครับผมย้อนไปฟังไมเคิลแจ็คสันบรูโนมาร์สแล้วก็
อ่าฮะแล้วไงต่อ เออ บรูโนมา
มีเดอะวีคเอนอีกคนหนึ่ง
อืม
แล้วพอผมฟังสามคนนี้แล้วผมชอบมากรู้สึกว่าโอ้สไตล์มันโดนใจมากเลยมาสามคนนี้มีความคล้ายกันบางอย่าง
เออเออ
ที่ผมชอบผมก็เลยเริ่มอยาก
ราชาเพลงป๊อปเลยนะน่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ผมก็เลยเริ่มอยากทำเพลงเองเริ่มเขียนเพลงช่วงนั้นก็มสองมสามเริ่มเขียนเพลงครับเริ่มเขียนเพลงเริ่มหัด
<laughs> ครับ อื ม อืม
produce
มสอง มสาม KJ เริ่มทำเพลงเขียนเพลงเองแล้ว อืม
ใช่ครับใช่ครับ
อือฮึ
แล้วก็เริ่มหัด produce ดนตรีเอง
อืม
แต่ก็ยังคิดว่าไม่ดีพอลองไปเช่าห้องอัดก็ยังไม่ถูกใจก็ยังไม่ได้ปล่อยเพลงสักที
อืม อืม อืม
ครับผมจนกระทั่งได้รู้จักกับพี่บิ๊กดีเจหลาดนี่แหละครับแล้ว
อ๋อ
ใช่ผมก็ส่งเพลงที่ผมเขียนเองไปให้เขาฟังเขาถามว่าเสียงน้องหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราขึ้นมาคุยกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็คือพอเราลองทำเพลงเสร็จปุ๊บ
ใช่ครับ
นะครับ เอ่อ ทำไปเรื่อยๆนั่นแหละ แล้วจุดเริ่มต้นอย่างที่ KJ บอกอาจจะมีไอดอลเป็นแบบไมเคิลแจ็คสันเป็นบรูโนมา
ครับผม
ทำเพลงมาเรื่อยๆ สุดท้าย ดีเจอหลาดมาได้ยินเสียงของเราจากช่องทางไหนอะ
ก็ตอนนั้นประมาณตีสองผมเพิ่ง
ตีสอง
ผมเพิ่งเขียนทำเพลงเสร็จ
<laughs> ครับผม เออ
แล้วก็ไม่รู้จะฟังคอมเมนต์ใครดีเพราะคนรอบตัวเราก็ไม่ใช่คนฟังดนตรีขนาดนั้น
อืม อ๋อ คุณตาคุณยายลูกทุ่งด้วยไงอืม
ใช่ผมก็ฟังคนเดียวแล้วไม่รู้จะเอาคอมเมนต์จากไหนก็เลยเห็นเห็นว่ามันขึ้นว่าเนี่ยเฟซพี่บิ๊กดีเจลาดเนี่ยตอนนั้นก็ยังไม่ได้
อืม เออ
add friend กับเขานะครับ
ครับ
แค่ไปส่องดูว่าเอ๊ะจะส่งให้ศิลปินคนไหนฟังเล่นๆดี
อะฮะ
ก็เห็นว่าเขาเนี่ยขึ้นว่ากำลังใช้งานก็เลยส่งไปเลย
<laughs> ๆ เฮ้ย เฮ้ย
ใช่ครับ
เอ้ย เออ เออ เฮ้ย เจ๋งดี คือมันขึ้นสัญลักษณ์สีเขียวว่าคนเนี้ยอยู่ในโซเชียลกำลังใช้งานอยู่
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ แล้วคุณก็เลยลอง ลอง
ลองครับ
ลองส่งให้บิ๊กดีเจอราร์ดฟังดู
ส่ง ใช่ครับแล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ว่าเอ่อห้ามฟัง
โอ
<laughs>
้ เฮ้ย เด็กมันมีความฝันน่ะ มันเขาแบบ <tsk> คือ โอ้โห คุณ คุณมันเจ๋งมากเลยเว้ย
ครับผมครับ
กว่าจะมาเป็นศิลปิน แล้วเดี๋ยวพี่โด่งอยากรู้ต่อ พอ KJ ส่งเข้าไปปุ๊บ
ครับ
อีกนานไหมกว่าที่ดีเจอราร์ดจะติดต่อกลับมา
จำได้ว่าวันนั้นส่งปุ๊บประมาณสามสิบนาทีแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวคุณส่งไปตอนตีสองเขา
ครับ
ฟังเลยเหรอนั่นน่ะ
แล้วเขาก็ประมาณสิบนาทีเขากำลังพิมพ์ผมก็เห็นว่าเขากำลังพิมพ์นานมาก
<chuckles> ครับผม เออ
แล้วเขาก็ส่งกลับมาสั้นๆว่า feat กับพี่ไหม
เฮ้ย
<laughs>
เออ
ใช่แล้วผมก็โอ้
เออเออ เออ
ผมตกใจมากผมแบบขึ้นไปปลุกแม่ชั้นบน
เจ๋งว่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ให้ลงมาดูอะไรอย่างเงี้ย
เออ เฮ้ย นี่มันดีเจอราร์ดตัวจริงป่าววะพี่โด่ง
ใช่ใช่
นี่มันมาหลอกเราป่าววะ
<laughs>
เอ๊ะ แต่มันแอคเขามันใช่น่ะ
ให้เขาใช่อ่าครับ
เออ แล้วคือพี่เขาเหมือน direct message กลับมาว่าลองมา feat กันดูไหม
ใช่ครับใช่ใช่
เออแล้วตอนนั้นความรู้สึกของ KJ เป็นยังไงบ้าง
โอ้ตื่นเต้นมากครับตอนนั้นคือคิดว่าจะทำไงดีนะให้แบบขึ้นไปเจอพี่เขาได้จนกระทั่งพอเราได้เจอกันได้พูดคุยกันนะครับก็เหมือนอ่าเข้าใจทัศนคติก็คลิกกันแล้วก็คิดว่าเออเดี๋ยวจะลองทำเพลงกันดู
อืมอืม อืม คลิก อืม อื
ใช่
อย่างนี้พี่ถงขอถามอีกนิดนึงอยากให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกับ KJ มากขึ้นไอตอนนั้นที่เราส่งส่งเพลงของคุณไปเป็นเพลงที่คุณแต่งเอง
ครับ ครับ
มันเป็นเพลงอะไรครับเพลงนั้นอ่ะ
เพลงนั้นเอ่อเหมือนเป็นเพลงที่ผมก็ยังเขียนไม่ดีเท่าไหร่นะ
เออไม่มันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่มันโดนใจดีเจอหลาดพี่บิ๊ก
เป็น น่าจะเป็นเรื่องทำนองครับ
อืมอืม
Oh daddy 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 daddy
อื
daddy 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 daddy
ม อื
daddy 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 อะไรอย่างงี้คือทำนองครับพี่บิ๊กเขาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เขาก็เลยอาจจะคลิกกับทำนองของผมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ม ว้า ไม่แล้วเสียงคุณด้วยอ่ะนี่เป็นเสียงโอ้โหลูกรักพระเจ้าเสียงประทานมานะเนี่ย
<chuckles> <chuckles>
เหมือนคือมันมีพรสวรรค์แล้วแล้วคุณมีพรแสวงเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยมีใครเคยบอกว่ามีใครเคยบอกไหมว่าเสียงคุณมันเพราะมัน
ครับ มีครับมีมี
เนี่ยพี่หลงว่านะฮะเริ่มจากตัวตนของคุณน่ะเสียงของคุณคือมีเอกลักษณ์รวมไปถึงคุณมีพรแสวงที่จะทำแล้วก็ขนขวายหาช่องทางในการส่งเข้าไปให้พี่บิ๊กฟังแล้วพี่บิ๊กชอบทำนองสไตล์นั่งรถมากรุงเทพไหม
ครับผม ใช่ครับมากับเพื่อนสองคนขึ้นขึ้นเครื่องบินมากรุงเทพ
อืม โอ้นั่งนั่งเครื่องนั่งเครื่องไม่ได้นั่งรถ
ใช่ นะ
<laughs> ครับผม
ขึ้นมาขึ้นมาก็ยังไม่รู้เลยว่านัดที่ไหนแต่ขึ้นมาแล้ว
เอ้ายังไม่รู้เลยดีเจลาดอยู่ตรงไหนของกรุงเทพ <laughs> ครับยังไงต่อ
ใช่ ใช่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาเพื่อที่จะแบบเราก็ทักหาว่าผมถึงแล้วนะครับอะไรเงี้ย
เออเออ
อ่ะก็ไปอยู่ที่ห้องของรุ่นพี่ที่อยู่ในกรุงเทพอยู่แล้ว
อืม
ก่อนวันหนึ่งแล้ววันต่อมาก็ได้ไปคุยกัน
อือฮึ อ
ครับวีก็เลยได้นัดไปเจอ
ืม นี่คือจุดเริ่มต้นของเด็กคนนี้นะฮะจากอ่าอ่าสงขลานั่งเครื่องมาเจอดีเจลาดแล้วก็อ่าได้มีโอกาสทำเพลงร่วมกัน
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็มาเป็นศิลปินของค่ายที่มีชื่อว่า Noble Music ด้วย
Noble Music ใช่ครับ
นะฮะอย่างนี้พี่หลงถามนึงพอได้มาเป็นอ่าเส้นทางต่างๆที่เราผ่านเข้ามาแล้วพอมัน Noble Music ได้ทำเพลงกับอ่าพี่บิ๊กดีเจลาดจริงๆเนี่ยตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนั้นก็ต้อง work from home กันครับคือเราต้องส่งไฟล์กรุงเทพมาสงขลาสงขลาขึ้นไปกรุงเทพเพราะผมก็เรียนมัธยมอยู่ตอนนั้น
อืม อืมอืม อืมอืม
เราเลยไม่ได้ลุยกันมากก็ช่วงแรกที่ทำก็จะเป็นช่วงของเพลงเอาแต่ใจหลุมดำไอไฟอย่างงี้คือช่วงนั้นเนี่ยผมยัง
ครับ เออ ช่วงนั้นมันช่วงแบบโควิดระบาดหนักๆด้วยดิอืม
ใช่ใช่ครับยัง work from home กันอยู่
อืมอืม
ยังไม่ได้ลุยหนักกันขนาดนี้ครับผม
อืม จนกระทั่งมาถึงซิงเกิลที่วันนี้เอามาฝากแฟนๆด้วยนะฮะแฟนๆเราจะได้ฟังเพลงนี้นะฮะ
ใช่ครับ
Good Boy ปล่อยออกมาแล้วประมาณ
ปล่อยมาแล้วประมาณเดือนหนึ่งได้
หนึ่งเดือน
ประมาณหนึ่งเดือนนิด
นะฮะยอดวิวนะฮะตอนนี้ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านวิวนะฮะโอ้โหกระแสตอบรับแรงไม่แรง
ๆครับ แรงแรงครับ
แรงเลยเพลงนี้แบบโอ้โหมันจะสิบล้านอยู่แล้วอ่ะถาม KJ ความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้างที่ Good Boy ตอนนี้มีคนชื่นชอบคุณมากขึ้นแล้วเท่าที่พี่เข้าไปดูคอมเมนต์ส่วนใหญ่นะเขาจะชื่นชอบไม่ว่าจะมูดสไตล์การร้อง
ครับ
ทำนองดนตรีต่างๆมันเป็นหลายๆคนชื่นชมอย่างมากคุณรู้สึกไงบ้างครับ
ครับ ก็อันดับแรกเนี่ยตกใจเลย
อืม
ตอนนี้ผมปล่อยเพลงเรื่องมาผมคาดหวังว่าเอาให้ถึงหนึ่งแสนวิวก็แล้วกัน
เออเอาเอาเริ่มต้นก่อนจุดเริ่ม
เพราะว่าเพราะผมก็ยังไม่เคยมีเพลงถึงหนึ่งแสนวิวอะไรอย่างงี้ครับ
ครับ อืมอืม
แต่พอมันถึงแสนมันก็เริ่มไปต่อเริ่มไปแบบสองสามแสนภายในแบบ
อืม
วันสองวันผมก็เริ่มโอ๊ย
คอมเมนต์เริ่ม
คอมเมนต์เริ่มไหลเข้ามา
ทยอยเข้ามาเออเออเออ
อยู่ดีไปโผล่ใน TikTok โอ้โหผมแบบทำตัวไม่ถูกอะช่วงนั้น <chuckles>
อืม อื มคือคนปล่อยเพลงเองก็ตื่นเต้นน่ะ
<chuckles> ใช่ครับ
นะ คือถ้าเป็นพี่พี่ก็แบบโอ้โห แม่ครับ <chuckles> เพลงผมล้านวิวแล้วแม่ อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเลย
ประมาณนั้นเลยครับผม
เออ นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดใครได้ฟังเพลงนี้หลายคนก็น่าจะชื่นชอบ เพราะว่าดูจากโลกออนไลน์ในโซเชียลต่างๆนะครับ โอ้คอมเมนต์เนี่ยเป็นในทางแบบชอบ KJ ชอบสไตล์การร้องนะครับ มาที่เจอพี่โด่งครั้งเนี้ย สไตล์เพลงของ Good Boy มันเป็นสไตล์ไหน ที่คุณทำเพลงนี้
อ่าถ้าให้จำกัดความสไตล์ของมันเนี่ยผมคิดว่า
อืม
แก่นหลักๆของสไตล์นี้คือแนวเพลง soul เพราะผมเป็นคนชอบร้อง soul อาร์ แอนด์ บี
ครับ
นะครับผมแล้วก็ใช้สไตล์การร้อง อาร์ แอนด์ บี เข้ามาผสม แต่ก็จะมีความเป็นแบบแรปเหมือนที่พี่ได้ยินท่อนแรป
อืม โอ้ยท่อนแรปโอ้โหไฟลุกเลยอ่ะ
ใช่ใช่คือเพลงอื่นๆเนี่ยผมจะไม่ได้แรปเลย แต่เพลงนี้ผมใส่ท่อนแรปไปแบบว่ามันก็แค่อยากลองผสมอะไรใหม่ๆเข้าไป
อืม อืมอืมไม่เราซึ่งปกติเราแรปได้อยู่แล้วหรือเปล่า
อ่าใช่ครับเพราะว่าเมื่อก่อนตอนเด็กก็จะลองแต่งทุกแนว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งอ่าแนวสากลภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นแนวเพลงแรปก็ตามเพราะว่าก็มีช่วงหนึ่งที่เพลงแรปเราจะบูมบูม
อืม อืม อ่าช่วงฮิตฮิตของแรปเลย
มากๆใช่ ใช่ครับช่วงนั้นก็ลองลองฝึกเหมือนกันใช่ครับ
เราก็ลองฝึกมา เออ แล้วเอามาใส่ในกลิ่นอายของในส่วนตัวที่เขาชอบชื่นชอบเพลงสไตล์ soul
ใช่ครับ
นะครับ อาร์ แอนด์ บี แล้วเอาแรปเข้ามาบวกด้วย
ถูกต้องครับ
ซึ่งผมเคยเห็นสัมภาษณ์ดีเจอราร์ดเองเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะดนตรีมันก็คือมันคือโลกดนตรีมันคือโลกเดียวกันนั่นแหละ แต่เราแค่แยกมันออกไปแขนงต่างๆเราแค่เอามันมารวมให้มันแบบ
ใช่ครับ ใช่ใช่ เรามารวมกันใช่ครับ
รวมกันเป็นสไตล์ของคุณอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อแล้ว Good Boy เพลงนี้พูดถึงอะไรครับ
เพลงนี้พูดถึงเอ่อ good boy อ่ะคำว่า good boy เนี่ยก็คือคำ
อืม I am a good boy
อย่าตรงกันข้ามกับคำว่า bad boy ใช่ไหมล่ะครับถ้าเราคิดกันง่ายๆนะ
เออ <laughs> ครับผม
ใช่ครับก็คือว่าอ่าเหมือนกับเทรนด์ที่มีกันมานานแล้วก็จะเป็น
เออ
bad boy ถูกไหมแล้วเราผมก็แค่อยากจะเหมือนกับพูดถึง
อืม
good boy บ้างเพราะคนไม่ค่อยพูดถึง good boy กัน
อืมเอามุมบวกบ้าง
เหมือน เอามุมบวกบ้างใช่ครับแล้วก็ทำให้คนที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังพ่ายแพ้ตัวเองเป็น
เออ
good boy แล้ว
อืม
ไม่มีใครสนใจเนี่ยได้รู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นมาบ้างที่จะ
อืม
ที่จะใช้ชีวิตแบบ good boy ของเขาเนี่ยต่อไป
อืม
ครับแล้วก็ให้กำลังใจคนที่กำลังผิดหวังในความสัมพันธ์ด้วยเพราะเพลงนี้ก็เนื้อหาที่เนื้อหาที่ฟังเนี่ยก็อาจจะเหมือนเศร้าแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นการให้กำลังใจคนที่เศร้าอยู่
อืม อ๋อ
ฟังแล้วจะได้ไม่เศร้าอย่างนี้ครับ
เหมือนถ้าเกิดใครรู้สึกแบบท้อแท้อยู่ เศร้าอยู่หม่นหมองอยู่
ครับ
ฟังเพลง Good Boy แล้วเหมือนเป็นใช้คำว่า heal
ฮิวใช่ใช่
เติมแบตอย่างนี้ได้ป่ะ ฮิวจิตใจอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ครับใช่ใช่เหมือนในคอมเมนต์ก็จะมีคนมาเขียนว่าฟังเพลงนี้แล้วฮิวใจอะไรอย่างนี้
อืม พอฟังฟังอยู่แล้วยิ่งเข้าท่อนแรปของคุณอ่ะ <chuckles> รู้สึกต้องใช้ว่าฮึกเหิมด้วยนะ <laughs> มันแบบโอ้ยมันแรปมันแบบเออเศร้าๆอยู่ลุกขึ้นมาอย่างนี้เลยถ้าความรู้สึกของพี่โด่งนะ
<laughs> คือเหิมเลยนะฮะ ครับผม
ฮิวจิตใจด้วย Good Boy มุมบวกด้วย มองโลกในแง่ดีด้วย แล้วมันเหมือนมีกำลังใจในการเดินต่อ นี่คือคุณทำทุกขั้นตอนเลยเหรอตั้งแต่อัดเลยหรือเปล่าครับ
เอ่อผมก็เป็นคนเขียนนะครับ
เขียน
ครับเขียนแล้วก็เอ่อมีการช่วยกันเกลาเนื้อกับทางโปรดิวเซอร์นิดหน่อยพี่บิ๊ก
พี่พี่บิ๊ก พี่บิ๊กดีเจลาดอือฮึอืม
ครับทางพี่บิ๊กดิจลาดนะครับแล้วก็ส่วน part ดนตรีเนี่ยจะเป็นเอ่อพี่บิ๊กดิจลาดกับอีกคนหนึ่งคือพี่เอิร์ธเอิร์ธวรวิทย์เขาก็จะช่วยกันทำส่วนผมก็จะนั่งมองแล้วก็ให้ความเห็นว่าเอ๊ะผมอยากได้ตรงนี้เพิ่มหน่อยตรงนี้นิดนึงก็คือทำงานร่วมกันทั้งหมดเลยครับ
อืม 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 ครับ โอ้ แล้วตอนในห้องอัดเพลงนี้ยากไหมไอ้ท่อนที่เราต้องร้องแล้วท่อนที่เราต้องแรปใช้เวลาในการอัดเพลงนี้กว่าจะออกมาเป็นสมบูรณ์เนี่ยเสร็จสมบูรณ์เนี่ยนานไหม
ค่อนข้างนานครับผม
อืม
นานสุดก็น่าจะเป็นท่อนแรปคือท่อนแรปนี่ผมอัดหลายรอบมาก
อืมมันยากนะ
เพราะว่าเขียนเสร็จ
คนคนแบบพี่แรปไม่ได้จริงๆมันเออ
เขียนเสร็จแล้วต้องมานั่งซ้อม
เออ
สิ่งที่ตัวเองเขียนไปให้แม่นอีกครั้ง
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งก็นานครับแต่พอทำได้ก็ก็กลายเป็นว่าสบายเลย
โอ้โหมันเท่มากมันเป็นมันเป็นอีกท่อนหนึ่งในเพลงเพลง Good Boy ที่แบบเท่มากๆนะฮะเนื้อหานอกจากฮิวจิตใจแล้วอย่างที่พี่บอกฟังเวลาเราแรปอ่ะ
ครับ
KJ มันฮึกเหิมมากอะมันอยากจะเดินต่ออยากจะไปต่อ
ครับผม
ในมุมที่คุณบอกว่าเพลงนี้มันเป็นมุมบวกด้วย
ครับ
นะฮะแล้วมิวสิกวิดีโอล่ะเราถ่ายทอดอะไรออกมาให้กับแฟนๆในเพลงนี้
อ่ามิวสิกวิดีโอนี้ก็ถ้าตามในเรื่องใน เอ็ม วี ก็จะเป็นเหมือนกับผู้หญิงเนี่ยก็คือตัวตัวเอกของเรานะครับ
อืม
ก็เหมือนกับเขามานั่งในร้านน้ำชาจีนๆหน่อย
อืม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 
อ่าฮะที่เราเห็นก็จะมีไพ่นกกระจอกอะไรอย่างงี้
อ่าอ่าอ่าดูบรรยากาศแบบไชน่า
ครับผมก็ ใช้หน้ามากใช่ใช้หน้ามาก
<laughs> ครับผม
แล้วเขาก็จะเหมือนมีแฟนด้วยคนหนึ่ง
นี่นี่นี่ดู เอ็ม วี ได้ฮะคุณคุณผู้ฟังเข้าไปดูได้นะเมาส์กันอยู่เนี่ยเออแล้วไงต่อเล่าต่อเราเล่าต่อ
<laughs> ครับผม เนี่ยก็คือ
อืมอืม
ฉากเมื่อกี้ก็เป็นอ่าตัวละครผู้หญิงใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
ตัวเอก แล้วก็ผมเนี่ยก็แสดงเป็นอ่ากู๊ดบอยอาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้หรือจะเป็นเพื่อนก็ได้
อืม อืมสื่อว่าอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่
ในมุมนี้ อะไรก็ได้
อืมอืม
ใช่ใช่ครับที่ที่อยู่เคียงข้างกับผู้หญิงคนนี้
ครับผม
แล้วอ่าผู้ชายก็อาจจะเป็นคนที่อ่าไม่ถูกใจผู้หญิงคนนี้เลยหรืออาจจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลอยู่อาจจะมีความรู้สึกลบๆในความสัมพันธ์นี้อยู่
อืม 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 อื
แล้วก็
มโอ้โหคิดดีคิดมาทุก
พอแล้วก็เหมือนกับอ่ะผมเนี่ยหรือว่ากู๊ดบอยคนนี้เนี่ยก็คือมีหน้าที่ไม่ใช่มีหน้าที่สิเรียกว่าเข้ามาช่วยเยียวยาหัวใจเข้ามาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบมากกว่าคอยสังเกตอยู่ห่างๆแล้วว่าเออเธอโอเคไหมอะไรอย่างนี้
ทุก อ่าฮะ อืม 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 อ๋อใช้คำว่าคอยแคร์คอยเป็นห่วงเป็นใย
คอยแคร์แบบ ห่างๆใช่ครับใช่ครับ
ส่งความรู้สึกดีๆ นะครับคือเพลงนี้พี่บอกเลยหลายๆคนที่ดูเนี่ยเขาบอกว่า mood and tone มันดีมากๆรวมกับเสียงร้องของคุณด้วย KJ มันมันทำให้เพลงนี้ออกมาแบบสมบูรณ์แบบนะครับรวมไปถึงรวมไปถึงคนแสดงด้วยนะน้องนางเอกเนี่ยเนี่ยนะครับเข้ากับบรรยากาศคนจีนมากเลยนี่ไปถ่ายทำที่เยาวราชหรือว่าที่ไหนครับผมหรือว่าเซตสตูขึ้นมา
ครับ <laughs> นี่ก็ไปถ่ายทำที่ร้านอาหารร้านหนึ่งครับผม
อืมอืมอืมโอ้บรรยากาศ <laughs> คือบรรยากาศนี้ใช่เลยนะครับลองไปดูกันได้กับมิวสิกวิดีโอตัวนี้นะครับที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนใครก็ได้อาจจะเป็นเพื่อนเป็นคนรักที่คอยดูแลอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอย่างเงี้ยส่งความรู้สึกดีๆ
ครับ ห่างๆใช่ครับ แต่อยู่เสมอนะเออ
อยู่เสมอด้วยในเพลงในความหมายของเพลง
ใช่ใช่
Good Boy
ใช่ครับ
อ่าเอาละฮะแล้ววันนี้ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านวิวนะครับซึ่งพี่ว่าอีกไม่นานแล้วแหละทะลุทะยานถึงสิบล้านแน่ๆนะฮะฝากแฟนๆเลยดีกว่ากับกระแสเพลงนี้ที่มาแรงขนาดนี้ความรู้สึกเจ้าตัวยังแบบงงอยู่เลยที่บอกพี่โดว่าเนี่ยเดินไปบอกแม่แม่ผม เอ็ม วี ผมล้านวิวแล้วอะแล้วตอนนี้มันกำลังจะสิบล้านวิวแล้วอะฝากเพลงนี้เลยดีกว่าครับ KJ ครับ
ครับก็ขอฝากเพลง Good Boy ด้วยนะครับซิงเกิลล่าสุดของผมนะครับผมสามารถเข้าไปฟังได้ทั้งใน
อืม
JOOX Spotify Apple Music นะครับ ในสตรีมมิ่งทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ใน
อืม
YouTube ช่องของ Noble Music ด้วยนะครับผม
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะติดตาม KJ นะครับ ก็ติดตามได้ที่เพจ KJ เลยนะครับ
อืม
เพจ KJ สองตัวสั้นๆนะครับ เข้าไปกดไลค์กันได้ครับกดติดตาม
กดไลค์ก็ได้แฟนเพจของ KJ แล้วมี
ใช่ครับ
Instagram ส่วนตัวไหม
แล้วก็ Instagram ก็กิตติพงษ์ใจห้าวนะครับ เป็นชื่อจริงนามสกุลของผมเลยต่อกันครับผม
อืม อืม ยาวเลยกิติพงษ์ใจห้าว
ใช่ครับ
<laughs> search เข้าไปตามน้องก็ได้
เป็นภาษาอังกฤษ ใช่ครับผม
อ่า KJ แฟนเพจของน้องเขาหรือว่ากิตกิติพงษ์ใจห้าว
ใช่ครับ
นะครับ หรือว่าถ้าจะเข้าไปดูที่ Noble Music เนี่ยก็จะมีผลงานของอ่าหลาย ๆ ศิลปินในค่ายด้วยที่
ใช่ครับ ใช่ใช่
KJ บอกว่ามีหลายคนก็ปล่อยเพลงออกมาให้ได้ฟังกันนะฮะชื่นชอบเข้าไปฟังกันได้นะฮะฝากแฟน
ใช่ครับ
ๆ ให้ติดตามด้วยก็แล้วกันนะฮะพี่อยากเห็นมิวสิกวิดีโอตัวนี้ฮะสำหรับเด็กที่ตั้งใจและมีความฝันมาก ๆ ที่อยากให้เพลงเพลงหนึ่งเนี่ยและวงการ T-Pop ของเราเนาะก้าวต่อไปกระโดดต่อไปพัฒนาต่อไป
ครับ ครับผม
นะฮะในอนาคตยังมียังมีเพลงแนวไหนที่ KJ เองอยากจะทำอีกไหมครับ
ก็
ถ้าหลังจากเพลงนี้สิบล้านแล้วเออ
หลังจากเพลงหลัง <laughs> หลังจากเพลงนี้เนี่ย ตอนนี้ก็จริงๆมีมี plan อยู่ครับ เพราะว่าในอี
อืม
พี ก็ยังปล่อยไม่หมด
ครับ
ก็ยังมีอีกเพลงหนึ่งอ่าชื่อเพลงว่าไม่ต้องการความรัก เพลงนี้ก็มีพี่บิ๊กดิจลาด feat ด้วยเหมือนกัน
อื
ก็แต่
มโอ้รอติดตามนะ
ครับรอติดตามรอติดตามเพลงนี้
เออเออเอออย่าเพิ่งไปบอกหมดนะ <laughs> เพลงต่อไปที่ปล่อยออกมาอาจจะมี
ใช่ครับ ใช่ครับ
featuring กับ
ใช่อาจจะมีอาจจะใช่ใช่
พี่บิ๊กดีเจลาด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากจะรู้จักน้องเขามากขึ้น อยากจะสนับสนุนผลงานของเออศิลปินไทยเข้าไปดูกันได้กับเพลงที่มีชื่อว่า Good Boy นะฮะ หรือพิมพ์กันว่า KJ Good Boy เนี่ยเด้งขึ้นมาเลยนะครับ สิบ ล้านวิวแน่นอน เพลงนี้พี่ขอให้ปังๆนะครับ มีเอ่อถ้าเกิดมีโอกาสจะได้เจอตามเวที stage event ต่างๆไหมช่วงนี้
ครับ ก็อาจจะมีบ้างนะครับผมก็ถ้าเกิดว่ายังไงก็ผมจะอัปเดตให้ดูได้ในเพจของ
อืม
KJ เลยครับผม
เพจของ KJ
ครับผม
นะครับ เข้าไปดูกันได้นะฮะ แล้วนอกจากแรปเปอร์ร้องแล้วสนใจงานอื่นในวงการบันเทิงไหมพี่อยากดู
ก็อ่าอยากเป็นโปรดิวเซอร์นี่แหละครับ
อ๋อเออเออเออ
ที่ผมยังอยากจะทำ ใช่ใช่เพราะผม
โอ้ครบ
ชอบ produce เพลง
อืมอืม อือหือนี่คือเขาเรียกว่าศิลปินจริง
มาก
ๆ อ่ะ artist จริงๆเนี่ยเหมือนแบบแรปเปอร์ที่พี่โด่งรู้จักก็อย่างเต๋าอ่ะ
ๆครับ
เต๋าอ่ะพี่โยบอยทีเจอ่ะเขาเหมือนคุณเลยนะทำเพลงเองได้
ครับ
ร้องเพลงเองได้ และอยากจะเป็นโปรดิวเซอร์เบื้องหลังกับงานเพลง พี่ขอให้คุณประสบความสำเร็จในนามของ KJ
ขอขอบคุณมากครับผม
มาก ๆ แล้วก็เพลงนี้ขอให้ถึง สิบ ล้านวิวเร็ว ๆ นะฮะ ฝากไว้ด้วย และเพลงนี้เดี๋ยวเปิดให้ได้ฟังกันด้วยนะฮะ กับเพลง Good Boy ของ KJ นะ แล้วถ้าเกิดมีซิงเกิลใหม่มา Mellow Pop อีกนะครับ
โอเคได้เลยครับผม
เออ เอาล่ะ เดี๋ยวลองไปฟังกันดูนะฮะ กับมิวสิกวิดีโอตัวนี้แล้วก็เพลงเพลงนี้ครับ Good Boy จาก KJ วันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ